สวัสดีค่ะนักลงทุนทุกท่าน ขอต้อนรับนักลงทุนทุกท่านเข้าสู่บทวิเคราะห์คู่สกุลเงินกับโบรกเกอร์ GO Markets ข้อจำกัดความรับผิดชอบ วิดีโอบทความหรือการสัมมนาผ่านเว็บจากนักวิเคราะห์ GO Markets นักวิเคราะห์ GO Markets Securities หรือวิทยากรภายนอก อ้างอิงจากการวิเคราะห์อิสระหรือประสบการณ์ส่วนตัวของพวกเขา ทัศนะ ความเห็น หรือรูปแบบการซื้อขายที่แสดงเป็นของตนเอง และไม่จำเป็นจะต้องสะท้อนถึงมุมมอง หรือตำแหน่งของ GO Markets Pty Limited หรือ GO Markets Securities Pty Limited ข้อมูลที่ให้เป็นข้อมูลทั่วไป และไม่คำนึงถึงวัตถุประสงค์ส่วนบุคคล สถานการณ์ทางการเงิน หรือความต้องการของคุณ สิ่งสำคัญคือ คุณต้องพิจารณาเอกสารทางกฎหมายที่เกี่ยวข้องก่อนสมัครบัญชี CFD หรือบัญชีซื้อขายหุ้น เรามาเข้าสู่บทวิเคราะห์คู่สกุลเงินกันนะคะ
โอเคก็สวัสดีนักลงทุนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ พบกับบทวิเคราะห์คู่สกุลเงินรายสัปดาห์จากโบรกเกอร์ GO Markets โดยโค้ชต้อมนะครับผม ในวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์คู่สกุลเงินยูโร Japan ครับผม โดยการวิเคราะห์ในเชิงเทคนิคนั้น เริ่มจาก Time Frame Week เลยนะครับผม การวิเคราะห์เชิงเทคนิคนั้น จะแสดงให้เราเห็นได้ว่าการที่ราคาปรับตัวเป็นแนวโน้มขาขึ้นหรือว่า up trend เนี่ยซึ่งราคาเนี่ยจะมีการทำ low ที่สูงขึ้น แล้วก็มีการทำ high ใหม่ที่สูงขึ้น ปัจจุบันราคาวิ่งอยู่ในกรอบ trend line ที่ผมตีเอาไว้นะครับผมโดยขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ 148.29 แนวต้านข้างบนเส้นแนวนอนเส้นนี้ที่ผมตีเอาไว้ราคาไม่ผ่านนะครับผมเกิดโมเมนตัมแรงขายเกิดขึ้น หรือว่าแท่งเทียนแรงขายเกิดขึ้น มีการปรับตัวลงมาครับผมก่อนที่ปัจจุบันแท่งเทียนจะเป็นโมเมนตัมแรงซื้อ ดันตัวเองกลับขึ้นไปข้างบนนะครับผมเมื่อมาดูใน Time Frame Daily เนี่ยก็จะเห็นอย่างที่ผมได้กล่าวไว้ว่าราคาเนี่ยขึ้นมาทดสอบแนวต้านที่ 148.29 แต่ว่าไม่ผ่านเกิดแท่งเทียนแรงขายหรือว่าโมเมนตัมแรงขายเกิดขึ้นนะครับผมลงมาทดสอบแนวรับที่ 137.88 แนวรับข้างล่างตรงนี้ ที่ผมตีเอาไว้เป็นแนวรับใน Time Frame Daily นะครับผม แล้วตอนนี้ราคาก็ปรับตัวขึ้น ซึ่งแนวรับตรงนี้รับราคาอยู่นะครับผม ราคามีการปรับตัวขึ้นหลังจากลงมาทดสอบแนวรับตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และตอนนี้ราคาก็อยู่ใต้แนวต้าน 144.23 ซึ่งเป็นแนวต้านในระดับ Time Frame Daily เช่นเดียวกัน แนวต้านตรงนี้มีความสำคัญครับผมน่าจับตามอง เพราะว่า ในอดีตเนี่ยราคาเคยมาทดสอบแนวต้านตรงนี้ครับผมก็คือ 2 ครั้งด้วยกันตรงบริเวณกรอบสีส้ม สีส้มอ่อนนะครับที่ผมตีเอาไว้ กรอบนี้จะเป็นการทดสอบของราคาครั้งแรก ไม่ผ่านนะครับผมสามารถต้านราคาเอาไว้อยู่โดยเกิดเป็นรูปแบบของ Triple Top ตรงบริเวณนี้นะครับ ก่อนที่ราคาจะปรับตัวลงไปหาแนวรับนะครับผม จากนั้นมีการ กลับมาทดสอบที่แนวต้านตรงนี้อีกครั้งก็คือกรอบสีส้มอ่อนที่ผมตีไว้กรอบที่ 2 ราคาไม่ผ่านเช่นเดียวกัน เกิดแท่งเทียนแรงขายเกิดขึ้นนะครับผมลงมาทดสอบที่แนวรับ 137.88 อีกครั้งก่อนที่จะขึ้นไปแนวต้านข้างบนเลย 148.29 เป็นแนวต้านในระดับ Time Frame Week แล้วปัจจุบันก็ปรับตัวลงมาที่ 137.88 อีกเช่นเคย ราคาอยู่ใต้แนวต้านที่ 144.23 นะครับผมเป็นแนวต้านที่ น่าจับตามอง เพราะว่าใน Time Frame H4 คือตอนนี้เนี่ยราคาเนี่ยอยู่ใต้แนวต้าน ใกล้มากๆนะครับผม โดย ถ้าหากว่า เรากลับมาที่ Daily โดยถ้าหากว่าราคาเนี่ยสามารถยืนบนแนวต้าน 144.23 ได้เนี่ย แน่นอนว่าแนวต้านถัดไปเนี่ยจะเป็นแนวต้านในระดับ Time Frame Week หรือว่า Daily นั่นเองนะก็คือจุดสูงสุดที่ราคาเคยขึ้นไปทำ 148.29 จะเป็นแนวต้านถัดไปครับผมกรณีที่ ราคาสามารถยืน แนวต้าน 144.23 ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยไม่สามารถยืนได้ แน่นอนว่าอาจจะเกิดการ sideway หรือปรับตัวลงมาที่ 137.88 อีกครั้งหนึ่งก็เป็นได้นะครับผม ซึ่งไปดูรายละเอียดโดยใน H4 อย่างที่บอกว่าราคาเนี่ยอยู่ใต้ แนวต้านใช่ไหมฮะ ก็มีแนวโน้มว่าราคาจะวิ่งอยู่ในกรอบราคานี้ครับผม โดยผมให้แนวต้านที่ 144.23 แล้วก็ แนวรับในระดับ Time Frame H4 ที่ 142.87 นะครับผม ก็สำหรับคู่นี้ก็จับตามองนะครับว่าจะขึ้นต่อหรือว่าพักตัวก่อน แต่โดยภาพรวมก็คือ มี โมเมนตัมแรงซื้อมากกว่าโมเมนตัมแรงขายนะครับผม และนี่ก็เป็นบทวิเคราะห์ของคู่ ยูโร Japan นะครับ